สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้จะพามาเพาะเมล็ดมะม่วงให้งอกเร็วงอกไวนะคะ เมล็ดมะม่วงนะคะ มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ให้เราเอามีดนะคะ เฉือนด้านนี้ออก มีดคมๆหน่อยเฉือนด้านนี้นะคะ มะม่วงมันจะมีด้านนี้กับกับด้านนี้เนาะ ให้เราเฉือนด้านนี้นะคะ ด้านที่มันโค้งๆเว้าๆนะ เฉือนออกเสร็จแล้วก็ง้างนะคะ ง้างเมล็ดออก ขออภัยที่จินไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้มือหนึ่งถือกล้องนะคะ เดี๋ยวจิจะง้างแล้วก็แกะเมล็ดออกมาให้ดูนะคะ นี่ตอนนี้จิแกะเมล็ดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะใช้เมล็ดด้านในนี้นะ อันนี้ก็คือเปลือกของเขาเนาะ ก็คือแกะเมล็ดออกจากเปลือก เปลือกแล้วก็เอาทิ้งไปนะคะ เราก็จะใช้แค่เมล็ดด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาไปวางลงดินหรือใส่ถุงเพาะชำชำไว้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเมล็ดของมะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้ว มะม่วงใหญ่บ้านเฮานะคะ พี่น้อง ก็คือมะม่วงแก้วเป็นมะม่วงโบราณเนาะทุกคนก็อยากจะอนุรักษ์เอาไว้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือมะม่วงแก้วเนี่ยเพาะเอาไว้เพื่อใช้เป็นต้นตอในการเสียบยอดเปลี่ยนยอดเปลี่ยนยอดหรือว่าทาบกิ่งนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวจิตก็จะใส่ลงในถุงเพาะชำนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาเมล็ดหยอดลงถุงดำ ทีนี้วิธีการหยอดนะคะ ให้เราเอาด้านเนี้ย ด้านที่โค้งๆของเขานะคะ ปักลงไปแบบนี้นะคะ เอาด้านที่โค้งลงนะทุกคน อ่ะ เมล็ดนี้ค่อนข้างจะลีบนะคะ ไม่รู้จะงอกไหมนะ เอาด้านโค้งลง เพราะว่ารากเขาจะ ออกตรงนี้นะคะ รากจะออกตรงด้านที่โค้งนะ เอาปักลงไปนะคะทุกคน เอาด้านโค้งปักลงไปเด้อ แล้วก็กลบดินค่ะ กลบดินไม่ต้องหนา ทำแบบนี้นะคะ เพาะเมล็ดมะม่วงด้วยวิธีนี้นะคะ ก็จะงอกเร็วค่ะ แกะเอาเปลือกออก เอาแต่เมล็ดด้านในมาเพาะ ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเขาก็งอกนะ แต่อันนี้เป็นหน้าแล้ง เดี๋ยวจิ๊กก็จะรอดูว่าเขาจะงอกกี่วันนะคะ ถึงจะงอก อ่ะทีนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะ จิ๊กก็จะเอาขุยมะพร้าวมาโรยรักษาความชื้นเอาไว้ก่อนนะคะ ทุกคน ขุยมะพร้าวนี้จิ๊กแช่น้ำเอาไว้หลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ ผึ่งให้แห้งแล้ว ตอนแรกก็คือกะว่าจะมาตอนกิ่งไง แต่ตอนไม่หมดนะคะ ก็เลย เหลือ รักษาความชื้นนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งนี่ รดน้ำเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยชื้นนะคะ ต้องใช้ตัวช่วยด้วยการใช้ขุยมะพร้าวรักษาความชื้นนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ ทุกคนไปลองทำกันดูนะคะ รับรองว่างอกเร็วค่ะ ภายในไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ไม่กี่วันเขาก็งอกแล้วเนาะ แต่เวลาที่เราเอามีดเฉือนตรงเปลือกมะม่วงระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้สองมือเนาะ แล้วก็ ค่อยๆเบาๆมือกันด้วยนะคะ ทุกคน เขางอกขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวจิ๊บจะมาอัปเดตให้ดูกันแน่นอนนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดูอีตู่พี่น้องเอ้ยงามเหลือเกิน ย้ายออกไปไม่หมดนะคะ นี่มันเยอะเกินนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ